สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight วันนี้เรามีเรื่องราวร้อนแรงจากเพื่อนบ้านกัมพูชา มาเล่าสู่กันฟังครับ หลังจากบริษัท CocaCola ได้ตัดสินใจถอดแรปเปอร์ชื่อดังของกัมพูชาอย่าง VannDa ออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์ พร้อมทั้งลบรูปทั้งหมดออกจากเพจทางการ ก็ทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจอย่างหนักในกัมพูชา ถึงขั้นที่ประชาชนจำนวนมาก ออกมาประกาศคว่ำบาตรสินค้า CocaCola กันอย่างกว้างขวาง ล่าสุด สมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ได้ออกมาโพสต์ข้อความ ผ่านเพจส่วนตัว เรียกร้องให้ประชาชนใช้สติ และไตร่ตรองอย่างรอบคอบ โดยชี้ให้เห็นว่า แม้ CocaCola จะเป็นแบรนด์จากสหรัฐอเมริกา แต่การผลิตในกัมพูชา ก็ใช้แรงงานกัมพูชา และก่อให้เกิดรายได้ทางเศรษฐกิจ รวมถึงภาษีที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ หากมีการคว่ำบาตรหรือบริษัทถอนตัวออกไปจริง ๆ คนกัมพูชาเองนั่นแหละ ที่จะเป็นฝ่ายเสียหาย ฮุนเซนยังเตือนด้วยว่าการเคลื่อนไหวลักษณะนี้อาจเป็นกับดักที่ทำให้กัมพูชากลายเป็นศัตรูกับสหรัฐ และจะนำไปสู่ปัญหาหนักทั้งด้านการทูต เศรษฐกิจ การค้า และการลงทุน อย่างไรก็ตามกระแสในโลกออนไลน์กัมพูชาก็ยังคงแตกออกเป็นหลายมุมมองครับท่านผู้ชม บางส่วนก็สนับสนุนการคว่ำบาตร CocaCola เพื่อแสดงพลังประชาชน และยืนหยัดเคียงข้างศิลปิน ขณะที่อีกหลายเสียงกังวลว่า หากเดินหน้าคว่ำบาตรจริง ๆ ผลกระทบที่ตามมาจะย้อนกลับมาทำร้ายแรงงานและเศรษฐกิจในประเทศเสียเอง เพราะฉะนั้นทีมงาน Top Spot Insight ของเราได้รวบรวมความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาหลากหลายมุมมอง มาเล่าสู่กันฟังครับ ไปติดตามกันเลยครับว่าชาวกัมพูชาเขาคิดเห็นอย่างไรกับกรณีนี้ ทีมงานเราคัดมาให้ครบทุกแง่มุมครับ ความเห็นแรกเริ่มจากเขมรครับ เขาเม้นว่าพวกเราควรคิดถึงประโยชน์ส่วนรวม โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับสหรัฐ และอย่าไปตกหลุมพรางสยาม แต่ก็อยากให้บริษัทช่วยทหารกัมพูชาด้วย เคยเห็นช่วยน้ำดื่ม 3,700 ขวดแล้วครั้งหนึ่ง แต่ควรช่วยมากกว่านี้
มุมมองคนต่อมาครับ บริษัทได้รับผลกำไรจากประเทศกัมพูชามากมาย แต่เจ้าของประเทศสหรัฐอเมริกา กลับคิดถึงแต่ประเทศของตัวเอง แบบนี้จริง ๆ แล้วก็ควรจะไม่ให้มีการดำรงอยู่ของบริษัท CocaCola ในกัมพูชาอีกต่อไป อันนี้คือแนวคิดของชาวกัมพูชาที่ค่อนข้างหัวรุนแรงต่อต้าน CocaCola เลยครับ เหมือนสะท้อนความโกรธว่าบริษัทได้ประโยชน์จากกัมพูชา แต่ไม่เห็นหัวประเทศเขา
คอมเมนต์ลำดับต่อไปครับ พวกเรารู้สึกเกลียดสิ่งที่ CocaCola กำลังทำกับ VannDa เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่า CocaCola ในฐานะแบรนด์ระดับนานาชาติ เลือกถอนตัวจากการร่วมงานกับศิลปิน BA Brand Ambassador นะครับ ของประเทศที่กำลังเผชิญการรุกรานจากไทย จริงหรือไม่ที่ CocaCola กลัวสูญเสียตลาดในไทยจนไม่สนใจความรู้สึกของประชาชนกัมพูชา แล้ว CocaCola อาจจะเลิกมีอยู่ในกัมพูชาหรือไม่ หลังจากประชาชนจำนวนมาก ประกาศคว่ำบาตรไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ CocaCola อีกต่อไป แล้วแรงงานชาวกัมพูชากว่า 99% นับพันคน ที่กำลังทำงานให้ CocaCola ในประเทศนี้ จะมีชะตากรรมอย่างไร บรรดาโรงงานรีไซเคิลพลาสติก และโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ CocaCola เคยสนับสนุนจะต้องหยุดดำเนินการไปด้วยหรือไม่ ความช่วยเหลือทั้งเงินและอุปกรณ์ที่มอบให้โรงเรียนยากจนจำนวนมากจะหายไปด้วยหรือเปล่า คำตอบในเรื่องนี้อยู่ที่ประชาชนกัมพูชาเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของตัวเอง ต้องจำไว้ว่าจริง ๆ แล้ว CocaCola ไม่ใช่ของไทยเลย เพียงแต่มีโรงงานในหลายประเทศและมีตลาดระดับนานาชาติเท่านั้น การที่VannDaถูกถอดจากการเป็น BA ของ CocaCola ไม่ได้ทำให้เขาตกต่ำแต่กลับทำให้เขามีชื่อเสียงและความนิยมมากขึ้นไปอีก และยังมีเครื่องดื่มยี่ห้ออื่นที่พร้อมจะต้อนรับเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้ว แต่ถ้าพนักงานนับพันคนต้องตกงานคำถามคือ โรงงานหรือบริษัทไหนจะเป็นผู้จ่ายเงินเดือนให้กับพวกเขา ถ้าเรายังคงสนับสนุน CocaCola อย่างปกติ มันจะเสียหายหรือไม่ คำตอบคือไม่เสียหาย ตลาดยังคงเดิม CocaCola ก็ยังคงสนับสนุนกิจกรรมเพื่อประชาชนกัมพูชาเหมือนเดิม เพียงแต่ไม่มี brand ambassador ภายในประเทศเท่านั้น และเงินจาก CocaCola ก็ไม่ได้ถูกส่งเข้าไทย แล้วทำไม CocaCola ต้องทำเช่นนี้ คำตอบก็เข้าใจได้ง่าย ๆ ว่า CocaCola เป็นแบรนด์นานาชาติ พวกเขาตัดสินใจถอน BA ออกไป เพราะไม่อยากถูกมองว่าแบรนด์ระดับโลกเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ขณะที่ BA เองกลับถูกไทยมองด้วยสายตาดูหมิ่นและรุกราน ดังนั้น CocaCola จึงเลือกอยู่ตรงกลาง และยืนอยู่บนหลักการสากลร่วมกัน จะเห็นว่าความเห็นนี้สะท้อนทั้งความโกรธต่อ CocaCola การหนุนหลังVannDa และในขณะเดียวกันก็ห่วงใยแรงงานกัมพูชากับผลกระทบทางเศรษฐกิจครับ
คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาบอกว่า น้องพูดมานี่พี่เกือบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ คนเขมรเป็นหมื่นๆแต่กลับไม่มีใครใช้สมองคิดเลย กลับไปยืนอยู่ข้างพวกสยาม ลำดับต่อมา บริษัท CocaCola เป็นของอเมริกา มีโรงงานทั้งในกัมพูชาและไทย แต่กลับกลัวไทยไม่พอใจ แล้วไม่กลัวประชาชนกัมพูชาจะไม่พอใจบ้างหรือ แล้วจะมีกี่บริษัทกันเชียวที่ทำแบบนี้อีก ลำดับต่อไปครับ ถ้าอธิบายกันแบบนี้ได้ก็อย่าไปยกกระป๋องโค้กขึ้นดื่มเลย ผมก็ขออวยพรให้ประชาชนทุกคนสนับสนุนบริษัท CocaCola แทน และคนที่คอยเผยแพร่ข่าวโจมตี ก็สมควรปิดปากไปเถอะ ผมเองก็ขายโค้กเหมือนกันนะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า เอาออกไปเถอะ พฤติกรรมอวดดีของคนดังบางคน มักทำอะไรไม่คิดถึงผลกระทบต่อสังคมและความสุขของชาติ อ้างว่าตัวเองดังมีแฟนคลับเยอะ แต่ลืมไปว่าถ้าประเทศไม่มีสันติภาพ พวกคุณก็ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีงานใหญ่ไม่มีธุรกิจอะไรทั้งนั้น ดังนั้นอย่ามาพูดเอาแต่ได้ โดยไม่เข้าใจความทุกข์ยากของชาติและประชาชนเลย
ความคิดนี้กล่าวไว้ดังนี้ บริษัทไหนที่คอร์รัปชันไม่จำเป็นต้องสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นของเขมรเองก็ตาม ขอแค่มีการทุจริตเราก็ไม่ควรสนับสนุนสินค้านั้น ลำดับต่อมาบอกว่าบริษัทพวกนี้ไม่เคยสนใจเรื่องชาติบ้านเมืองเราเลยเขมร ดังนั้นพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องสนับสนุนสินค้าของมันเหมือนกัน ถัดมาอีกคนเขาเม้นแบบว่า เอาใจชาวประเทศตัวเอง ชาวกัมพูชาต้องสามัคคีกัน หยุดดื่ม CocaCola ไปเลย เพราะมันไม่เห็นค่าความรู้สึกของประชาชนเราเลยสักนิด คนต่อมาครับ เขากล่าวว่าถ้า CocaCola เลิกสัญญากับVannDa เพียงเพราะเขาพูดเรื่องชาติและประชาชน เรื่องนี้มันชัดเจนแล้วว่า พวกเขาเลือกเอาใจไทย 71 ล้านคน แต่กลับมองข้ามเขมร 17 ล้านคนสำหรับผม ผมจะเลิกดื่ม CocaCola ไปเลย นี่คือความรู้สึกส่วนตัว
เขมรนี่แน่จริง ๆ ครับ กลัวแต่จะเป็นดังเหตุการณ์แบนของเสียม แต่ยังกินของไทยอยู่นะสิครับ แอดละงงกับใจพวกเขมรจริง ๆ
มาต่อกันที่คอมเมนต์ชุดสุดท้ายครับ มีคนพูดแรงไว้ว่า ถ้าแค่พูดเรื่องชาติจนถึงขั้น CocaCola เลิกสัญญาก็ช่างมันเถอะ จะตายก็ตายไปเลย เรียกได้ว่าประโยคนี้เปิดมาก็เดือดทันที แต่มีอีกเสียงเข้ามาแย้งทันทีครับ โดยเขาเขียนว่า VannDa รักชาติไม่ผิดหรอก พวกเราก็รักชาติด้วยเหมือนกัน แต่ต้องไม่ลืมว่า CocaCola ไม่ใช่ของสยาม อย่าไปตกหลุมพรางสยามนะพี่น้อง ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่พยายามเบรกดราม่าแล้วดึงกลับไปที่ข้อเท็จจริง จากนั้นก็มีชาวกัมพูเจียนมาต่อว่า CocaCola ผลิตในกัมพูชาเป็นของอเมริกา อเมริกาช่วยเรามามากแล้วนะ ต้องคิดให้รอบคอบ อย่าให้ไทยมาหลอก เงินก็ยังหมุนเวียนในประเทศเรา สร้างงานให้แรงงานเขมร อย่าทำให้ประเทศเราเสียหายเองเลย ถือเป็นคอมเมนต์ที่มองภาพใหญ่เชิงเศรษฐกิจมากกว่าอารมณ์ แต่ก็ไม่จบง่ายๆครับ มีคนชื่อโนวามาคอมเมนต์เพิ่มว่า คนเขมรเอาแต่ทะเลาะกันเอง ไทยมันถึงได้ยึดดินแดนเราไปเรื่อยๆ คืนนี้หันปืนกลับมาสับพรรคพวกกันเองเลยครับ คอมเมนต์ถัดมาของปัวสวันนักจัดเต็มมากบอกว่า ดูถูกกัมพูชาขนาดนี้แล้วยังไม่พออีกเหรอ ผมเจ็บปวดเหมือนถูกเอามีดมาแทงเลยนะ เขมรเลือกเขมรคือพูดที่เจ็บที่สุด อันนี้คือมาโหมดดราม่าหนักๆเลยครับ สุดท้ายโซคาอมก็เข้ามาพูดในโทนสงบว่า ขอให้เข้าใจผู้นำของเราด้วย เขาเองก็ลำบากใจมาก บริษัทอาจถอนตัวจริง แต่คนกัมพูชายังสนับสนุนVannDaตลอดไป
เรียกได้ว่าจบด้วยน้ำเย็น ลดความร้อนแรงลงมาหน่อยครับ
มาดูคอมเมนต์คนไทยเราครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์จากนี้เขียนไว้ว่า แบนไปแบนมาเข้าตัวเอง ตอนนี้ในประเทศไม่เหลืออะไรให้กินแล้วนะ นอกจากน้ำคลองฮ่าฮ่า เปิดมาก็แรงๆใส่พี่น้องกัมพูชาแบบตรงๆเลยครับ ต่อมาก็มีไทยเราอีกคนเข้ามาสมทบว่า ถูกต้องแล้วครับเขมรควรเก็บเงินไว้กินข้าว ไม่ควรเสียเงินไปกับน้ำอัดลม อันนี้มาในโทนสอนตรงๆเลย แล้วก็มีคนไทยอีกคนเขียนไว้ว่า ทองแท้ไม่กลัวไฟลน เพราะไทยมีความอดทน ไว้รอดูผลของคนสร้างกรรมชั่ว คือใส่เชิงสัจธรรมแบบแสบๆคันๆครับ ความเห็นถัดไปชาวไทยเราก็มาเพิ่มไฟอีกว่า หาเงินซื้อน้ำดื่มสะอาดๆให้ได้ก่อนก็พอ ไม่ต้องเสลอไปแบนโค้กเขาหรอก เรียกได้ว่าแรงไม่แพ้คอมเมนต์แรกเลยครับ แต่ก็มีมุมมองเชิงการเมืองจากไทยเราอีกคนที่บอกว่า ไม่ใช่เพราะห่วงประชาชน แต่เพราะห่วงปากท้องของฮุนเซนเองต่างหาก อันนี้พาดไปถึงตัวผู้นำโดยตรงครับ ลำดับต่อมาชาวไทยคนนี้ก็มาสั้นๆ แต่ชัดเจน แบนจนไม่มีอะไรจะกินแล้ว คือเหมือนจะประชดว่าการแบนมันเข้าตัวเองเต็มๆ สุดท้ายคนไทยเราท่านนี้โพสต์ทิ้งท้ายว่า มีหุ้นอยู่ละสิ ถึงได้ดิ้น555 เพื่อประโยชน์และความสุขของตัวเองและครอบครัวล้วนๆ ปิดจบด้วยการเหน็บแรงๆแบบไม่เกรงใจเลยครับ ความเห็นถัดไปชาวไทยเราก็มาเพิ่มไฟอีกว่า
มันมองเราเป็นศัตรูตลอดเวลา ทำไมเรายังอยากจะไปผูกมิตรกับมันอีก ประเทศมันมีอะไรที่จะให้เราได้ผลประโยชน์มั่ง เป็นการตั้งคำถามชัดเจนว่าทำไมไทยต้องไปผูกมิตรกับกัมพูชาด้วย ในเมื่อเขามองเราเป็นศัตรูอยู่ตลอด ลำดับต่อไปครับ มีคนมาตอบแบบสั้นๆ แต่จี้ใจ แบรนด์อเมริกาหัวใจไทย แซะกันตรงๆ แบบประชดประชันครับ คนต่อมานี้พี่แกโพสต์คอมเมนต์ยาวๆด้วยความกังวลว่า โค้กในบ้านเราไม่ได้ผลิตที่กัมพูชาแล้วส่งกลับมาใช่ไหมฮะ ถ้าใช่ผมไม่กินนะ กลัวคนงานกัมพูชาแอบใส่อะไรในล็อตที่ส่งมาขายในไทย อันนี้ไม่รู้จริงๆ ผลิตในไทยหรือประเทศอื่น ถ้าแยกโรงงานชัดเจนก็คงสบายใจ แต่โรงงานในไทยใช้แรงงานไทยหรือเขมร อยากให้ CocaCola ไทยออกมาชี้แจงพี่น้องชาวไทยหน่อย อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่สะท้อนความระแวงแบบจริงจังเลยครับ ความเห็นถัดไปก็มาสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า สมควร คือเห็นด้วยแบบไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลย อีกเสียงก็มาตอกย้ำว่า พวกเขมรที่ตาสว่างไม่เห็นมีใครบอกว่ามีงานให้ทำเลย แล้วโรงงานผลิตอะไรนั้นอยู่ไหนก่อน เป็นคอมเมนต์ที่หยอดความสงสัยและประชดแรงงานกัมพูชาไปพร้อมกัน ชาวไทยคนสุดท้ายที่เราคัดคอมเมนต์มาก็ทิ้งท้ายไปว่า ใครไม่เข้าข้างก็ว่าจะไม่มีพนักงานจากเขมรมาทำงานให้ เหมือนตัวเองสำคัญมากมาย ปิดโรงงานไปเลยให้ประชาชนอดตายทั้งประเทศ อันนี้คือแซะกันแบบดุเดือด ปิดจบด้วยการเหน็บแรงๆเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเสียงสะท้อนจากทั้งฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทยครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่ามีทั้งมุมมองที่เดือดดาล มุมที่ห่วงใยเศรษฐกิจ และบางส่วนก็ยังพยายามมองหาความร่วมมืออยู่ สุดท้ายแล้วเรื่อง CocaCola กับศิลปิน VannDa ไม่ได้สะท้อนแค่เรื่องธุรกิจ แต่ยังโยงไปถึงความรู้สึกของประชาชน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และมุมมองการเมืองด้วย แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ การคว่ำบาตรคือการแสดงพลังที่ถูกต้อง หรืออาจเป็นดาบสองคมที่ย้อนมาทำร้ายคนในชาติเอง ฝากคอมเมนต์ความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้ผมและทีมงานสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insider ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนทั้งในและนอกสนามครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี